สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ 3D Vision Tech Tip วันนี้เราจะมาทดสอบกับตัว Gocator ที่เป็น Snapshot นะครับ มาใช้งานร่วมกับ UR Robot โดยการเราสร้าง Gripper ขึ้นมาเอง ที่จะเอามาหยิบชิ้นงานวันนี้ ชิ้นงานที่เราจะมาหยิบก็จะเป็นชิ้นงาน part ทรงกลม ทรงกระบอกที่เราได้ Print 3D ออกมา แล้วเราก็จะมาหยิบลงเข้ากับตัวแก้วน้ำนี้ ซึ่งเราใช้ร่วมกับตัว Gocator ภายในโปรแกรมตัว Gocator เราก็จะมีการตรวจสอบ พื้นก็คือ Surface ในการ Filter หาแค่ตัวขนาดชิ้นงาน เมื่อเราได้ชิ้นงานปุ๊บ เราก็จะมาใช้ Surface Segmentation ในการตรวจจับจำนวนชิ้นงานที่เราวัดได้ตรวจสอบได้ ในที่นี้เรามีด้วยกัน 2 ชิ้น ถ้าเกิดดูภายในโปรแกรมก็จะมีการเห็น ซึ่งเราจะจับมาแค่ชิ้นงานแรกชิ้นงานเดียว หลังจากเราได้ segmentation ชิ้นงานมาแล้ว เราก็จะใช้ Surface Bounding Box ในการวัดค่าพิกัด x y z ของตัวชิ้นงานชิ้นนั้น หลังจากนั้นเราก็จะใช้ Surface Plane ในการตรวจสอบ plane ของพื้นผิวที่เราจะไปหยิบ และเราก็จะส่งค่าให้เข้าไปที่ robot โดยใช้ Feature Robot Pose เราจะส่งไปโดย 6 ค่าก็คือ x y z แล้วก็ Row Pick Yaw คราวนี้เราจะมาลองโปรแกรมดูกันครับ เมื่อเราเริ่มโปรแกรมสั่ง robot run ปุ๊บ ตัว robot ก็จะสั่งให้ตัว Gocator Snapshot เก็บภาพแล้วก็ไปทำโปรแกรมที่อธิบายไปเมื่อสักครู่ครับ แล้ว robot ก็จะเริ่มเข้าไปหยิบหลังจากรับค่าตำแหน่งจาก ตัวเซ็นเซอร์เรียบร้อยแล้ว ก็จะทำงานวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ และเมื่อ robot หยิบครบเสร็จแล้ว robot จะกลับมาถ่ายเป็นครั้งสุดท้ายว่าไม่มีชิ้นงานเหลืออยู่แล้ว โปรแกรมก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นครับ คราวนี้เรามาดูข้อดีของการใช้ 3D กันนะครับ จะต่างจาก 2D ยังไง เราลองให้โจทย์โดยการวางชิ้นงานซ้อนกัน แล้วเราก็จะรันโปรแกรมเหมือนเดิมเลย เราจะพบว่า robot สามารถหยิบชิ้นงานชิ้นบนก่อนได้นะครับ จะเห็นได้ว่าต่างจาก 2D ในการ วัดแกน Z 3D สามารถเช็คความสูงได้ต่างจาก 2D ที่ไม่สามารถวัดความสูงที่แตกต่างกันของชิ้นงานได้ครับ นี่ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆสำหรับการใช้งาน Gocator กับตัว UR Robot นะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามมาได้ที่แฟนเพจ Facebook Abiz Machine Vision หรือทางเว็บไซต์ abitsensor.com ขอบคุณครับ